สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้ว มาแล้วจ้ะมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม โอ้เดี๋ยว อยู่ในรถจ้ะพี่น้องเอ๋ย ขออนุญาตเปิด อุปกรณ์ต่างๆในรถก่อนนะค่อยคุยกันจะคุย ปุ๊บ กระจกค่ะ ลึบ อ่า กำลังจะไปทำงานพี่น้อง คลิปนี้เนาะ แพร ขอมาแสดงความเสียใจเนาะหลายหลายคนอาจจะไม่รู้แพรก็จะเพราะว่าแพรก็ไม่ค่อยพูดถึงไม่เคยอะไรเลยเกี่ยวกับ น้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แพรวพราวแสงทองเนาะซึ่งเเสียคุณแม่ไปซึ่งแพรก็เป็นแฟนคลับน้องเขาอะ แบบแอบเป็นอยู่ห่วงอย่างห่างๆอะคือติดตามผลงานติดตามคลิปอะไรอย่างงี้เนาะ <coughs> มาตลอด ก็คือ ตั้งแต่น้องเอ่อตั้งแต่ น้องบิ๊กยังอยู่ฟินแลนด์นะแพร แล้วก็คือชอบเพลงน้องเขาชอบเพลงแพรวพราวแสงทองอะไรอย่างงี้เนาะเออก็เลยติดตามผลงูผลงานมาเรื่อยๆจ้ะ จน เออนั่นแหละเขาก็มีเป็นมาเป็นแฟนกันเนาะเขาก็ ตอนนี้ก็มีลูกเออกำลังจะคลอดลูกแพรก็รุ่นรอดูลูกนางอยู่จนเมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วแพรก็ได้ข่าวว่าเห็นนางโพสต์แพรวพราว นางโพสต์ว่าแม่ วูบเนาะ เออแม่นางวูบเสร็จแล้วก็เข้าโรงพยาบาล แล้วก็แบบว่าเห็นเอาเมาเครื่องบงเครื่องบินเอาแม่ไปรักษาอยู่กรุงเทพ แพรก็ติดตามมาตลอดตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะตั้งแต่ตอนเข้าโรงพยาบาลใหม่ๆก็คือติดตามอาการมาอะไรเงี้ยเออแต่เราก็ อยู่ห่างๆแบบห่วงๆอะไรจ้ะเพราะว่าก็ชอบ เห็นเพราะว่าเห็นลูกแบบนางแต่งตัวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแพรวๆเนาะ เวลานาง เออ เขาเรียกว่าอะไร นางแสดงอะไรเงี้ยอืมแล้วที่นี่ พอมาเจอมาได้ดูคลิปนางอะไรเงี้ยตัวจริงนางอย่างเงี้ยเออแพรก็ว่านางน่ารักดีอืมน้องบิ๊กก็นิสัยดีอะไรเงี้ยเออซึ่งก็ไม่รู้ว่านิสัยดีหรือไม่ดีแต่การวางตัวของเขาก็คือโอเคของน้องบิ๊กก็คือโอเคนะแล้วก็เป็นคนเป็นเด็กผู้ชายที่ค่อนข้างจะ น่ารักเลยทีเดียวเออก็คือ มารยงมารยาทการวางตัวอะไรเงี้ยถ้าเลิกกับเรื่องนึงก็คือทำมาหากินแต่น้อยเนาะแพ้ก็ชอบแบบนี้แหละเออแพ้ชอบแบบเด็กน้อยผู้ชายที่มีความคงความคิดซึ่งก็นั่นแหละที่เหตุผลที่ชอบเนาะอะไรมา จนมาเมื่อวันอ่าวันจันทร์ที่แล้วเนี่ยเนาะวันจันทร์ที่สิบสองเนาะ ที่เอ่อ แพทตื่นเช้ามาแล้วแพทก็ตกใจมากเลยทุกคน เพราะว่าหลังก่อนหน้านั้นก็คือคุณแม่เอ่อของแพรวพราวก็ไปอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพแล้ว ก็มีคนหนึ่งที่แบบเขาดูแลอยู่เป็นเพื่อนสนิทของนางคือชื่ออะไรแคทมี่หรืออะไรเนี่ยเออแคทมี่นั่นแหละจ้ะ แคทมี่เขาก็แบบดูแลอยู่เขาก็จะอัปเดตอาการตลอดตลอดอะไรเงี้ย ซึ่งเพชรก็ติดตามว่าเออเห็นแกโชว์ โชว์สองนิ้วเลยสบายดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยถอดสายออกซิเจนอะไรเงี้ยเออขนาดติดตามขนาดนั้นเลยนะเพราะว่าแพรก็ชอบไงชอบแล้วก็เป็นห่วงด้วยแหละแล้วอีกอย่างหนึ่งแพรก็รุ่นเพราะว่า ตอนที่แกป่วยเนาะแพรก็ยังคิดว่าโอ้ลูกหลานจะคลอดแล้วอะไรเงี้ยเออ หลานจะคลอดเลยอีกแค่สองสามอาทิตย์แพรวพราวคือตอนนี้นางท้องแบบว่า แปดเดือนกว่าแล้วเนาะนางจะคลอดคลอดสามตอนนี้นางสามารถคลอดได้ตลอดเวลานั่นแหละเออก็เลยแบบ เออ อย่าเราไปเรียกเจ้าที่เรียกเออเดี๋ยวบอกก่อนอย่ามาดราม่าแฟนคลับแพรวพราวอย่ามาดราม่าทำไมเรียกนางเรียกนางภาษาโคราชนางนี่ก็คือแบบว่าเอ็นดูเนาะเพราะว่าแพรวพราวนี่ก็เป็นรุ่นน้องแพรวาเนาะเออเรียกนางเนี่ยคือเรียกแบบเอ็นดูเรียกแบบรักอะไรเงี้ยเนาะเออนั่นแหละจ้ะ ก็คืออีนางอีนางอ่ะคือภาษาโคราชนะเนาะอืมจ้ะ อย่ามาดราม่าอย่ามาเรียกเขานางนาง อย่ามาหลอนนะเออแต่ทีนี้แพทก็เออแพทก็ชอบแพทก็แอบเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาติดตามว่าเออคุณแม่ดีขึ้นหรือยังอะไรอย่างงี้เนาะตลอดจ้ะ ซึ่งวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยแต่วันจันทร์ที่สองแพทก็เลยแบบว่าเปิดมาแพทก็เห็น ตกใจมากเลยเอาจริงๆแบบว่าตกใจที่เห็น ว่ามีข่าวว่าคุณแม่เทพเนาะเสียชีวิตเพราะว่า วันสองวันก่อนนะนั่นแพทยังเห็นแกโพสต์แบบชูสองนิ้วอยู่เลยจ้ะพี่น้องแพทก็เลยแอบแบบฮะเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยยิ่งมาเห็นตอนที่รับศพกลับบ้านอะไรอย่างงี้เนาะแพทก็ยิ่งแบบ สลดหดหู่แพทสงสารสงสารแพรวพราว สงสาร ลูกน้องนาริตะที่กำลังจะเกิดมานั่นน่ะจ้ะพี่น้องไม่ทันได้เห็นหน้ายายสงสารแม่เทพที่ไม่ทันแบบ มันแค่เวลาแค่ไม่กี่ ไม่กี่วันก็จะได้เห็นหน้าหลานอยู่แล้วนะแล้วก็ที่จากที่สัมสัมผัสจากการดูคงดูคลิปอะไรเนี่ยก็คือนาง เขาเรียกว่าอะไร แม่เทพน่ะแบบน่ารักคือดูแลลูกสาวลูกเขยอะไรเงี้ยทำกับคงกับข้าวให้ลูกกินดูแลลูกอย่างดีอะไรเงี้ยเนาะ แล้วพอมาเห็นมาเจอแบบแพทก็คือโอ้แพทสงสารนะบอกเลยแพทร้องตามเลยนะวันที่วันที่เขารดน้ำศพนั่นเนาะ นั่นแหละจ้ะ ก็คือสงสาร แล้วแกก็แบบอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะแพทก็เลยคลิปนี้ก็เลยทำขึ้นมาแบบ เพื่อขอแสดงความเสียใจ กับน่ะแพรวพราวแสงทองแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะแม่ยายแม่ยายเสีย สงสารที่สุดก็คือจะคลอดอยู่แล้วอ่ะพี่น้องเออจะคลอดอยู่แล้วจะได้เห็นหน้าหลานอยู่แล้วอ่ะ แล้วแบบ เสียคาดกันแพ้คิดว่าหลังจากวันวันที่ไปอัดคลิปก็คือวันนี้วันที่สิบสี่นะอีกไม่เกินอาทิตย์หนึ่งแพรวพราวต้องคลอดลูกแน่นอนดีไม่ดีอ่ะ เผาแม่เทพเสร็จเนี่ยแพรวพราวคลอดแน่นอนซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยนะทุกคน คือมันไม่กี่วันอะซึ่งเราลังก็มีปัญหาแบบ ตอนนี้คนท้องก็คือแพรวพราวนะก็ทั้งจะคลอดลูกทั้งงานศพแม่แล้วไหนจะงานอีกซึ่งนางเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะเก่งเมื่อวานนี้แพรเห็นแบบว่า วันที่สองเนาะ ที่ที่ที่แม่นางเสียนางก็เริ่ม นางก็เริ่มแบบสตรองขึ้นแหละแต่ด้วยความที่นางมีวุฒิภาวะเนาะนางเอ่อนางเป็นหัวหน้าคนนางเป็นเอ่อ คือนางทำงานมาตั้งแต่เด็กน้อยก็คือเป็นหมอลำอะไรเงี้ยคือไปติดตามมาติดตามทุกอย่างก็คือชอบ ปกติเราจะไม่ค่อยอะไรก็ใครมากมายแต่ว่าเห็นคู่นี้แล้วชอบ ชอบดูน้องบิ๊กตั้งแต่เพราะว่าอ่าถ้ายูทูบเบอร์สายเมืองนอกอะไรเงี้ยแพทก็จะแพทจะดูหลายคนแล้วตอนนั้นน้องบิ๊กก็ดังมาจากใน เฟซบุ๊ก เนาะตำส้มตำอะไรเงี้ยเนาะเลี้ยงน้องอะไรเงี้ยแพทก็ดูนางแล้วก็ด้วยความที่ชอบฟังเพลงของแพรวพราวอยู่แล้วแพทเนี่ยจะเป็นเพลงฟังเพลงสายลูกทุ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะ นั่นแหละแต่พอยุ่งยิ่งรู้ว่าเขาแบบว่าเขาเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยแพทก็ยิ่งชอบดูยิ่งติดตามยิ่งอยากเห็นหน้าลูกเขาขนาดเองเป็นคนอื่นน่ะพี่น้องเองเป็นคนอื่นคนที่แค่ชื่นชอบผลงานเขาอ่ะเองยังอยากเห็นลูกเขาเลย ภาษาอะไรกับแม่เขาแท้ๆน่ะเขาจะโอ้โหเขาต้องห่วงเขาต้องอยากเห็นหลานเขามากเออนั่นแหละ แล้วก็แบบ มันเศร้าตรงที่มันไม่กี่วันอย่างเงี้ยแพรก็โอ้โหแพรแพรคิด ดูตอนเนี้ยตามดูคลิปงานศพตามดูคลิปเอ่อตั้งแต่วันตั้งแต่วันแรกเลยเนาะเอ่อที่รู้ว่าเสียแพรก็ตามดู ตามดูคลิปอัปดงอัปเดตอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ดูคลิปเอ่อตอนรดน้ำศพรดน้ำศพก็รู้มันมีช็อตนั่นเลยจ้ะแต่ว่าตามดูทุกช่องช่องที่ลง ช่องที่ลงคลิปรดน้ำศพแพรก็ไล่ดูมันทุกช่องจ้ะเออแล้วก็ตอนนี้ก็คลิปงานศพงานอะไรแพรก็จะไล่ดูจ้ะเหมือนแพรมี แพรสงสารเขาอะจ้ะนะเออแพรสงสารเขาด้วยความที่เองเป็นคนที่ค่อนข้างจะโฟกัสกับเรื่องครอบครัวด้วยเนาะแล้วก็ ก็เลยแบบ เรียกว่าอะไร กับพ่อกับแม่นี่ให้ความสำคัญเยอะมากอะไรเงี้ยเออพอเราที่นี่มาเจอมาเห็นแบบเนี้ยโอ้สงสารถ้าแบบ เสียแบบโอเคธรรมดาอะไรเงี้ยเราก็ ก็พอจะ ก็รู้ว่าสงสารเนาะ แต่ว่า มันก็เขาเรียกว่าอะไร ตอนเนี้ยมันคือความสงสารที่ความเศร้าที่แพรมีให้ครอบครัวเนี่ยความสงสารเนี่ยคือมันมันคูณสองคูณสามคูณห้าพี่น้องเพราะว่าน้องนาริตะน้อยน่ะกำลังจะเกิดมาเนาะเออ สงสารเขาที่เขาไม่ได้เห็นหน้าหลานอะไรเงี้ยนะทุกคนเส้นแพ้เส้นสถีบเรื่องแบบนี้เรามาเกิดกับคนที่เราแบบว่า พูดง่ายๆคือเราชื่นชอบเขาอยู่แล้วเนาะดารงดาราแพรยังไม่ติดตามปะนี่เลยดิแต่ว่าน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อนแพรวพราวเนี่ย ไอ้ดูทุกคลิปเชื่อไหมว่าเขาไล่สดแสดง ที่ว่า ไปทำการแสดงเขาไล่สดสามชั่วโมงเนี่ยแพ้ก็เปิดดูสามชั่วโมงเลย ที่ตอนไปแสดงอยู่ วัดครูบาอะไรนะครูบาไก่ใช่ไหมเออ เออใช่เลยนะที่ว่าแม่แม่น้ำหนึ่งเขาจ้างไปนะเนาะนั่นแหละ แพ้นอนดูสามชั่วโมงนะพี่น้อง ก็ดูเพราะว่าชอบเขาอะไรเงี้ยเออนั่นแหละก็เลย ขอแสดงความเสียใจด้วยแบบอย่างสุดซึ้งเลยจ้ะที่เสียที่น้องแบบว่าแพรวพราวเนาะเสียแม่เทพไปแล้วครอบครัวเนาะเสีย เสียคนที่อ่าเป็นที่รักไป แพ้ไม่เคยแพ้ไม่รู้แล้วนี่ไม่เคยถามหาว่าจะอยากให้ถึงวันของเจ้าของนะพี่น้องนะแต่ว่าพูดถึงแค่คิดว่าถ้าวันวันนั้นวันวันหนึ่งอ่ะ คนที่นอนอยู่ตรงนั้นเป็นแม่เรา เราจะแข็งแกร่งได้เท่าเขาไหมอะไรเงี้ยเออแต่แพรวพราวก็ค่อนข้างสตรองเนาะ ทั้งทั้งที่นางก็ท้องอยู่อะไรเงี้ยเออ นั่นเลยจ้ะ ก็คือ สู้ๆเด้อยังไงก็ ก็ต้องตอนนี้มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมันก็ทำได้ค่ะทำใจแล้วก็ สู้ๆเลยจ้ะก็ต้องเข้มแข็งแล้วก็ เดินหน้าต่อไปเนาะชีวิตเนาะ ทำไงได้คนอยู่ก็ต้องสู้เหมือนที่เขาบอกนั่นแหละจ้ะ ก็คือคนที่เสียไปแล้วเขาก็ไปสบายเนาะ ทำไงได้แพ้ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วทุกคนเดี๋ยวยังไงแพ้ขอไปเอ่อ ขอไปทำงานก่อนแล้วก็ที่มาลงนี่ไม่ได้อยากจะมาสร้างกระแสหรืออะไรทั้งนั้นเนาะก็แค่เราแบบแสดงความเสียใจด้วยจริงๆกับครอบครัวแพรวพราวแสงทองครอบครัวทศรักษาเนาะก็นั่นแหละจ้ะ ไม่ได้อยากจะมาเกาะกระแสหรือว่ามาอะไรแพ้ถึงเลือกที่จะให้มันผ่านมาสักสองสามวันแล้วค่อยลงคลิปนี้เนาะเพราะว่าอะไร แพ้ ไม่อยากแบบว่าไม่อยากไปเกาะกระแสเขาไม่ว่าน้องแพรวพราวน้องบิ๊กจะเห็นคลิปนี้ไหมเนาะก็หนึ่งกำลังใจจากจากเบลเยียมเนาะพี่แพร ส่งกำลังใจให้จ้ะสู้ๆไปแหละคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แพรวานะจ๊ะไปแหละบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ